ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม ลีออนในเกม Roblox แมพ Tsunami Disaster Survivor นะครับผมเป็นแบบ Tsunami หรือเปล่านะดูจากรูป ไงนี่ Tsunami หรือเปล่า ไปดู game pass นะมีตะขอ กระเจี๊ยบ jetpack ก็โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วอ่ะ นี่อะไรไปสู่ดินแดนที่ปลอดภัยนะ ก่อน Tsunami จะ โจมตีข้างบนนี้ป่ะเนี่ยนี่เริ่มยังอ่ะ เอา วันที่บล็อกกันทำไม นี่คือชื่อคนที่รอดนะครับเนี่ยโอ้โห เยอะจังอ่ะ อ๋อ ตกอ๋อแปลว่ายังไม่เริ่มสินะ หอคอยเลือกไปที่หอคอย จึ๊บ โอเคนี่คือหอคอยเหรอวะเนี่ย เอ่อถ้า หนี Tsunami เราก็ต้องขึ้นที่สูงครับ มันคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนั่นคือที่สูง โอเคเอ้ยเอ้ย เอ้ย มาแล้ว Tsunami นี่มาแล้วใช่ป่ะ นี่ไงมาแล้ว นี่คือ Tsunami ใช่ไหมเนี่ย ขึ้นที่สูงอีกทีได้ป่ะเอ้ย อุ้ย หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอ เอ้าใครตกลงไป แล้วก็ชนะซะล่ะ แล้วก็ชนะอ่ะยังยังยังครับยังยังยัง เอ้ยเกือบตก เอ้า อ่ะอันนี้ชนะชนะแล้วเหรอ ผมเจออะไรใครวะเนี่ย สูงจังเนี่ย โอ้โหคนรอดเยอะจัดเลยอะ ดูหน้ามันเลยโอ้โห easy รอเดี๋ยวนะ เลือกเป็นที่ซากปรักหักพัน หักพันเนี่ยหักพัง โอเคก็คือเราต้องอยู่ที่สูงไว้เหรอถึงจะรอดแค่เนี้ยโอ้ easy เกิน เป็นแบบที่ easy มากๆคือแบบ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนอ่า Tsunami มาแล้ว คนข้างล่างนั้นเขายืนทำอะไรอะ โอ้โหตายกันละนาว แต่แต่ว่าซากปรักหักพังนี่มัน แข็งแกร่งอย่างเลยอะ แบบไม่สะทกสะท้านอะไรเลย Tsunami มาแรงแค่ไหนก็ไม่สะทกสะท้านไปแล้ว เอ้าเพื่อตกลงไป เย่แล้วก็ชนะใช่ไหมเนี่ย ก็โอเคครับตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วอ่ะ นี่คือเกม การเตะบอล simulator คือจำลองการเตะบอลใช่ป่ะโอ้โหเขาเตะมาจากไหนกันอะ นี่คือเราต้องนี่อะไรอะ นี่คือพื้นที่ คูณสองหรืออะไร กดอะไรยิงอะ กด กดลูกบอล เอาโหยไปไหนวะนะ อ๋อ อ๋อแค่นี้ ไปครับตรงนี้โอ้ไม่ถึงอ่ะ ไม่เข้าเรา teleport ได้อ๋อ teleport มา up โอเคครับ up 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 เอาให้หมดเอาให้หมด หมดยัง โอเคตอนนี้ up เสร็จแล้วโอ้เราวิ่งไวขึ้นแล้ว โอ้ยนี่คืออะไรนี่คือคูณสองถ้าเรายืนตรงนี้เรายิง อุ้ยขนาดเรา ยิง โอ้โห แมปอะไรวะเนี่ย ยิง จำลองการยิงฟุตบอลเข้าโกนะครับตอนนี้ เอาตามเสาอีก โอเคตอนนี้สี่พันแล้วเราก็ไปต่อได้ใช่ปะ ถ้าเรียนตรงนี้เรายิงเข้าได้ปะ คือตะโกคูณสองมาตอนนี้ แล้วก็ไปที่ต่อไป กดอะไรอ๋อกด E ซื้อปั๊บ โอเคแล้วก็ต้องมายิงตั้งแต่ตรงนี้ไปนู่น มันจะเข้าเหรอวะเนี่ย หนึ่งร้อยอุ้ยโอ้โห มันกะระยะยิงไม่ได้คือแบบมันจะไปเองเหรอ ตอนนี้เรายิงไปเจ็ดสี่ลูกละ ไปอัพดีกว่า สูงสุดตอนนี้นี่แหละ โอเคโอ้ยอัพสูงสุดง่ายกว่าเยอะ โอเคอันนี้คือ teleport ใช่ปะ อยู่โอ้โห ถ้าผมยิงตรงนี้เข้าไหม คุณผู้ชมว่าเข้าไหม หันหน้าไปทางนู้นดิ อ้าว เอามันหายก่อนอะ ยิง ไม่ถึงอ่ะ ไม่แมปอะไรวะเนี่ย จำลองการยิงก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย เก้าจุดเก้าจุดสอง เอาตามเสา แบบไม่ต้องทำอะไรนอกจากการยิงเลยแหละ นี่คือลูกบอล อ๋อไหนลอง เอาตังค์ไม่พอ ซื้อลูกบอลไม่ได้ ตังค์ไม่พอ เอ่อ แล้วซื้อของ เรามีเพชรอยู่ทำไมอ่ะ นี่ครับ ผมจะมาสุ่มลูกบอล แต่นั้นออกมาจากต้นไม้ โอ้ ได้ลูกบอลอันเนี้ย ใช่ลูกบอลสกปรกมาโหชื่อเนาะ แล้วเราก็ใส่ลูกบอลเราได้ใช่ปะ ลูกบอลสกปรกจะเพิ่มเงินให้เรามา นี่คือใช้ลูกบอลสกปรกยังอะถือ คือเราใช้ลูกบอลยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ใช้นะ ใช้ไงอะ อ๋อขายนี่อุปกรณ์ โอเค นี่เราถือลูกบอลแล้ว โอ้โหเอ้ยลูกบอลสกปรก เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เราต้องยิงตรงนี้ต้องยิงนี้ ยิง นิ่มเลย ก็โอเคครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้าง ชอบก็ระบอกชอบก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง FAROZER ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม อ่ะ มาเป็นแรปเปอร์อีกแล้ว ก็ คลิปนี้ก็เอาเป็นสองเกมเลย <laughs> สองแมปเลยแล้วกัน แบบเมื่อกี้ผมว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นกว่านี้นิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่มีก็เอาแถมแบบนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็โอเค บ๊ายบายครับผม